นี่เห็นช่วงนี้เธอกำลังสนใจเรื่องสิทธิมนุษยชนอยู่เหรอ
เราว่ามันจำเป็นอะ
เขายิ้มให้เราด้วยอ่ะ
สิทธิมนุษยชน หมายถึง สิทธิขั้นพื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนได้รับอย่างเสมอภาคกัน เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างสันติสุขและมีศักดิ์ศรี มีเสรีภาพ มีไมตรีจิต และมีความเมตตาต่อกัน โดยไม่คำนึงถึงความแตกต่างในเรื่องเชื้อชาติ สีผิว เพศ อายุ ศาสนา สถานภาพทางกาย หรือสุขภาพ
ฮัลโหลยาย่าหนังเรื่องใหม่ที่เธออยากดูอ่ะเข้าแล้วนะ แต่งตัวเลยเดี๋ยวเราไปรับแล้วไปเที่ยวต่อ เฮ้ยเราไม่รีบมากหรอก
ได้ได้หนังเข้ารอบบ่ายสามมารับเราเที่ยงก็ได้จะได้ไปหาอะไรกินด้วยเราขอมาไว้ละ เออนี่เฟอร์รี่แมวเราอ่ะมันพูดได้แล้วนะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
พูดเล่นแล้วเจอกันนะ
ครับผม
นี่เห็นช่วงนี้เธอกำลังสนใจเรื่องสิทธิมนุษยชนอยู่เหรอ
ใช่ใช่ เราว่ามันจำเป็นอ่ะมันเป็นสิทธิที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดจนตาย ถ้าเรารู้เอาไว้อ่ะเราก็จะได้ไม่ต้องไปละเมิดสิทธิของคนอื่นไง
แล้วเช่นอะไรล่ะ
ก็แบบ นี่ไง เนี่ย พี่ข้างๆเรา
LGBT อะเหรอ ก็ใช่ มันก็เป็นสิทธิ์ของเขา เขายิ้มให้เราด้วยอะ
ใช่มันเป็นสิทธิ์ของเขาชายหญิงมันเท่าเทียมกันหมด
เรากับนายก็เท่าเทียมกัน ไปกันเถอะรถมาแล้ว
มาแล้วจ้ามาแล้ว ของโปรดเธอเลยเนี่ย
ขอบใจนะ เออ นี่มาซิม ก่อนเข้าร้านมา เธอเห็นทางเดินเท้าข้างหน้าร้านไหม มีแผนทางเดินสำหรับคนตาบอดด้วยนะ
อ๋อเออใช่ใช่แล้วว่ามันดีมากเลยนะแบบนั้นอ่ะแสดงว่าเขาเห็นถึงคุณค่าของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ มนุษย์ทุกคนอ่ะมีสิทธิ์เท่าเทียมเสมอกันตามหลักสิทธิมนุษยชน
ต่อไปอ่ะเราคงต้องใส่ใจเรียนรู้เรื่องสิทธิมนุษยชนมากขึ้นแล้วแหละ จะได้เข้าใจมนุษย์มากขึ้น โดยเฉพาะมนุษย์แบบเธอไงมาซิม
โอ้โหอย่างนี้เราก็เห็นด้วยเลยสิจริงๆแล้วอ่ะที่เราเรียนรู้เรื่องแบบเนี้ยก็เพื่อที่เราจะได้เข้าใจยาย่ามากขึ้นด้วยนะ เก่งอะเก่งอยู่แล้ว ไม่ต้องบอกเราก็รู้
เก่งเก่งอะไรกัน จะไปดูหนังไหมเนี่ย เรารอนานแล้วนะ ไหนบอกจะมารับเที่ยงไง นี่บ่ายสองแล้วนะ
ฮะ เฮ้ย นี่เรายังไม่ได้ไปรับเธออีกเหรอ
ก็ยังอะดิ รีบมาเลยนะ เดี๋ยวดูหนังไม่ทัน เราอุตส่าห์ขอมาไว้แล้ว มาซิมนะมาซิม ฉันจะทุบทุบทุบตีตีแก
ครับครับ จะไปเดี๋ยวนี้แหละ คนเราอ่ะมีสิทธิ์ในชีวิตร่างกายที่เท่าเทียมกัน ห้ามทรมานลงโทษโหดร้ายทารุณตามหลักสิทธิมนุษยชนนะ
อย่ามัวแต่เถียง รีบเลย แค่นี้นะ
ครับผม
การละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ด้วยการเหยียดหยาม ปฏิบัติต่อบุคคลอื่นเหมือนไม่ใช่มนุษย์ การลดทอน ลดฐานะความเป็นมนุษย์ ให้เป็นเพียงวัตถุสิ่งของ ย่อมทำไม่ได้ตามหลักสิทธิมนุษยชน